สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับแล้วตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในรายการตบเม็ดส้มจะล้มได้ไหมนะครับผมซึ่ง อี พี นะครับเราจะมา หนึ่งหนึ่ง กับ florentino อันดับหนึ่งของประเทศหรือที่ทุกคนอยากจะให้ผม หนึ่งหนึ่ง กับเขานะครับนั่นก็คือมหาเทพรำสังหารคนดัง florentino ใน TikToker นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่า florentino คนนี้เนี่ยชนะ หนึ่งหนึ่ง มาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ pro player นี่ยังไม่แน่ใจแต่ TikToker นี่เรียกว่าเยอะมากนะครับผมที่ผมไปดูมานะครับเรียกว่าช่ำสุดๆเลยนะครับคนนี้วันนี้เราก็มีโอกาสที่จะมาเล่น หนึ่งหนึ่ง กับเขานะครับผมก็เดี๋ยวเราไปสร้างห้องเพื่อรอเล่นกับเขาแล้วก็สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆกับมหาเทพรำสังหาร florentino อันดับหนึ่งของเซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับมหาเทพรำสังหารกันแล้วนะผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสิบห้าปีครับ
โอ้แล้วมีชื่อในวงการนอกจากมหาเทพรำสังหารเนี่ยคือชื่ออะไรมีไหมครับผม
ชื่อหมีภูครับผม
อันนี้เป็นชื่อเล่นเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับชื่อเล่นครับ
อ๋ออันนี้แบบถามเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนจะมาใช้ชื่อมหาเทพรำสังหารเนี่ยใช้ชื่ออะไรมาก่อนไหมหรือว่าแบบเริ่มเล่น RoV มาก็ใช้ชื่อนี้เลย
ใช้ชื่อว่าเทพลำในตำนานมาก่อนครับ
นี่เป็นรำเหมือนกันนะครับก่อนจะมาเล่น florentino นี่เล่นตัวอะไรมาครับเนี่ย
เล่นแพนด้าครับผม
อ๋อแบบเน้นเป็นเน้นเป็นตัวผิวนะครับผมเล่นตัวช่ำเลยนะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เวลาแบบเก็บ rank หรือว่าเก็บแต้มอ่าตัวละคร florentino เนี่ยส่วนใหญ่เราจะแบบมีวิธีในการเก็บแต้มยังไงไหมแนะนำให้ท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมฮะ
อ่าอย่างแรกถ้าสมมุติว่าเป็นซีซั่นหน้าใช่ไหมครับก็ให้กด rank ไปก่อนแล้วรอซีวิวเปิดแล้วก็กดซีวียาวนะครับ
อืมก็คือแบบเน้นเล่นไปที่ ซี โอ วี นะฮะ
ใช่ครับผม
ผมแล้วแบบปกติเราเล่น florentino เราชอบเล่นในตำแหน่งอะไรครับผม
ตอนนี้ผมเล่นเป็นตำแหน่ง offlane ครับ
ไม่แบบเปลี่ยนยังใจไปทางป่าอะไรอย่างนี้บ้างเหรอครับผม
เคยเอามาป่าครับที่ผมมองว่าเอาฟอเรนป่าไปซีซั่นหน้าดีกว่า
อ๋อ อ๋อซีซั่นหน้าเก่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อครับผมแล้ว rune ที่ใช้ก็น่าจะเป็นเลดแอสซิเนตดากอนเนาะ rune ทั่วไปของ florentino
ใช่ครับผม
อ๋อครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีไหมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคือถ้าพี่แพ้ไวเนี่ยพี่ขอสองเกมได้ไหม
ได้ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวกดเลยแล้วกันนะฮะ ไอ้แบบมีกฎอะไรพิเศษแบบเล่นกันไหมปกติพี่ได้ยินมาว่าแบบถ้าเราไปหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นเนี่ยเขาจะเล่นกันเจ็ดตัวถูกปะ
ถูกครับผม
อ่างั้นเราเล่นกันแบบไม่ต้องเจ็ดตัวเราเล่นเน้นเป็นเกมดีกว่าเน้นจบไวคลิปเร็วสิบนาที
ได้เลยครับ
เอ้ยเราแบบถนัด skin ไหนเป็นพิเศษไหมครับสำหรับ florentino
skin อวกาศครับผมหัวม่วง
อ๋อเอ้ยพี่ก็ชอบเล่นหัวม่วงงั้นเรามาแบบทำอะไรที่มันแบบท้าทายขึ้นไหมเรามาเล่นอุลตร้าแมนด้วยกันทั้งสองคนเลยดีไหม
ได้ครับผม
จัดไปครับอุลตร้าแมนทั้งคู่เลยแล้วกันนะ อ่า มหาเทพรำสังหารนะครับเรียกว่าเป็น florentino ที่อายุแค่สิบห้าแต่ว่าเล่นมาจน top เซิร์ฟแล้วดังมากใน TikTok นะครับผมคนนี้เรียกว่าช่ำสุดๆนะครับไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าเอออย่าเอาจริงนะพี่แบบกลัวแพ้เหมือนกันนะเนี่ย ตื่นเต้นอะ
โอเคครับ
ผมก็ไปแบบดูในช่องน้องเขาแล้วนะใน TikTok แบบมีแต่ท่าเท่ๆมีปลาดอกฟิกอะไรอย่างงี้ด้วยแบบโอ้โหลำเร็วมากเออพี่ถามเลยดิเวลาลำแบบปล่อยมือกับไม่ปล่อยมือเนี่ยเราคิดว่ามันต่างกันไหม
ต่างครับผม
ยังไงแบบอธิบายให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ลำยกนิ้วก็คือมันจะเป็นจังหวะครับว่ามันจะไม่หลุดดอก
อืม
ส่วนลำไม่ไม่ยกนิ้วก็ถ้าพลาดคือมันจะหลุดดอกไปเลยอะครับ
โอ้ครับผมก็เป็นเทคนิคนะฮะโอ้โหโดนแล้วว่ะ เวลสองก่อนเฉย เฮ้ย ผมก็พอสู้ได้นี่ว่าหรือเปล่านะหรือว่าน้องเขาต่อให้ หายไปแล้วว่ะ
อุ้ยอุ้ย โดนดักดอก
อืมอันนี้เขาเรียกว่าจังหวะฟลุกครับผมไม่ได้เก่งครับ
โอ้โห
ผมก็พอสู้ได้นี่ว่าตื่นเต้นเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยมือไม้สั่นเลยว่ะรู้สึกว่า เกรงขนาดนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้นจัดน้องเขาอายุแค่สิบห้าเองนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าเขาตื่นเต้นกว่าผมหรือว่าผมตื่นเต้นกว่าน้องเขาแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเราไม่ออกของซับด้วยเหรอ
นี่ผมมือสั่นมากเลยครับตื่นเต้นมาก ใช่ครับ
อืม เฮ้ยไม่ออกของซับด้วยว่ะ เฮ้ยแปลกจัดปกติแบบเจอแต่คนออกของซับก่อน นี่แบบครั้งแรกนะเนี่ย อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ ย
อุ้ยแต่น้องช็อตแบบกล้าเล่นจัดเลยว่ะลำเลียงเซียนเลยเร็วมากนี่แบบพี่เล่นแง่นิดหน่อยเนี่ยแบบเล่นมุมไง get ใช่ปะดอกมันตกแล้วมันลำยากเล่นมุม
ใช่ครับ
นี่พี่ก็ไปฝึกมาอยู่นะ ได้แบบคำแนะนำมาว่าเวลาแบบสู้กับฟอร์เรนกันเองให้เล่นมุมไม่งั้นสู้ไม่ได้ถ้าวัดกันลำพี่อาจจะสู้ไม่ได้ไง พี่ชอบเล่นด้วยเหลี่ยมอยู่แล้ว <laughs> ผมว่าผมผมพูดงี้น้องเขาจริงแล้วแน่เลยว่าเมื่อกี้น้องเขาต่อให้ผมแน่เลย ผมไม่ชวนน้องเขาคุยแล้วให้น้องเขาจริงแล้วแล้วจะได้มีสมาธิ
โอเคครับ
โอ้โหลำเร็วจับโอ้โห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  โอ้โหขนาดผมของนำอย่างเยอะนะเนี่ยมันยังสู้ไม่ได้เลยลำเร็วมากขนาดเล่นมุมแคบยังสู้ไม่ได้เลยครับ น้องเขาไม่ได้ใช้ flicker เลยนะเมื่อกี้โอ้โหกูโดนแบบยับเลยว่ะ ของนำยังสู้ไม่ได้เลย ตัดเลือดชิ้นแรกด้วย เออแต่ผมแบบชอบโบเคนชิ้นแรกนะผมเป็นหนึ่งกับหลายๆคนมาเขาบอกว่าโบเคนดีกว่า ลองดู
ใช่ damage จะหนักมาก
อืมครับ พี่แบบได้สูตรนี้มาจากท่านอาจารย์รีมิกเขาบอกว่าโบเคนก่อนนอกนั้นจะอะไรก็ได้ อืม
โอ้โหโคตรแรงเลย
ตัดสินกันไวจัดเลยนะครับ แต่แต่พี่ว่าแบบวอลเคนมันก็โกงกว่าตัดเลือดจริงๆนะ <laughs> พี่ว่ามันแรงกว่าเยอะเลยอะ
ใช่อะ
อาจจะได้ป้อมหนึ่งก่อนหรือเปล่าครับบอส <laughs> ได้อยู่โอเค อย่างน้อยได้เปรียบนิดนึงก็ยังดีเออ กลัวแล้วไปดีกว่า โอ้ย อันนี้แบบผมอาจจะใช้ skill แบบกดดันน้องเขาไงทำแบบว่าจะกลับแล้วแล้วก็ดักพุ่มอันนี้ผมขี้โกงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอ้มันไม่จบว่ะ
ผมดันหลงเชื่อเฉยเลยครับ
<laughs> จริงๆจบได้แล้วเนี่ยแต่ว่าอีกตัวแล้วกันนะครับผม แม่งผมขี้โกงน้องเขาอะครับท่านผู้ชมคือแบบผมชวนน้องเขาคุยน้องเขาเสียสมาธิอะปกติน้องเขาหนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่คุยใช่ไหมเราอะ
ใช่ครับใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน้าเอาอีกเกมแล้วกันนะครับแบบเล่นแบบเงียบๆเลยเกมหน้า โอ้โห เร็วจริงๆเลยคนนี้เร็วมากลำเร็วจัด
ขอบคุณครับ
ขนาดผมเปิดก่อนนะเนี่ยโอ้ใหญ่หมดเลยนะครับเนี่ย flicker กดทุกอย่างแล้ว
อื้อหือไม่ได้ปลอมด้วย
<laughs> timing ดีครับ timing ดี สามชิ้นละ เฮ้ย มีงูอยู่ในพุ่มนี่ว่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อุ๊ย
ตื่นเต้นจัดเลยช็อตเมื่อกี้กูจะโดนหรือเปล่านะ <laughs> ไม่กล้าเล่นต่อเลยไม่มี flicker ด้วย
ได้
ปาดอกวืดนี่ตายเองเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย พุ่มนี้มีงูหรือเปล่า โอเค โอเค
โอ้โห
รอบนี้ของนำครับผมเขาเรียกว่าใช้จังหวะฉับฉวยของนำต้องรีบเล่น โอเคครับเดี๋ยวเกมหน้าลองเกมแล้วเดี๋ยวพี่ไม่ชวนคุยละเล่นแบบเงียบๆเลย
โอเคครับผมได้ครับ
ครับผม โอเคครับทุกคนรอบนี้เราก็จะมาสู้กับน้องเขาแบบไม่ไม่ชวนคุยเยอะแล้วนะครับผมก็คือแบบเอาจริงเลยเล่นแบบเงียบๆเลยเงียบกับเงียบแล้วก็เป็น skin ที่ถนัดด้วย มาดูนะครับว่าน้องเขาจะเอาจริงแล้วหรือยังเกมนี้ ตื่นเต้นปะ เขามาเล่นแบบสายเดิมเลยนะแบบ เล่นออก item ไม่ออกของ sup ก่อนซึ่งแบบต่างจากทุกคนที่ผมเจอมาเพราะว่าจะได้ของ sup ก่อนแล้วก็ออกรองเท้าอะไรเงี้ย ก็คือผมจะเล่นแบบปกติตลอดเลย
Any ladies here that need saving?
เขาเคลียร์ไวแฮะ เบอร์สองก่อนผมด้วยโอ้โหแย่แล้ววะ skill หนึ่งเขาลด cooldown ผมตายได้เลยเนี่ย แม่งผมโดนกดก่อนตลอดเลยเขาน่าจะมี skill สองรอบที่สองอ่ะเขาจะสะบัดแล้วก็ปาดอกใส่ผมแน่เลย โอเค creep หมดแล้วครับเดี๋ยวรีบกลับดีกว่าช็อตนี้เขาน่าจะต้องเคลียร์ก่อน เคลียร์ creep แล้วก็เข้ามามันน่าจะไม่ตีป้อมแตกอยู่แล้วแหละผมว่าเราน่าจะแบบเลือดเต็มแล้วก็ไปสู้ได้
Ah, relationships are such a bother.
แต่เขาเวลสี่ก่อนเราสู้ไม่ได้นะ โอเคตอนนี้ก็น่าจะเท่ากันแล้วผมไม่ได้เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับเล่นเป็นของซับก่อนผมว่าเขาอยู่ในพุ่ม
Spend some time with lower folks.
ในพุ่มบน โอเคเขาสี่แล้วเขาน่าจะเล่นผมเลยเราต้องรอในป้อมนะผมว่าโอเคสี่เหมือนกันได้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 อยู่ผมว่าได้อยู่ เล่นช็อตนี้
Luck be with me. Let the dance begin.
ถ้าวัดแบบ ลำสู้เขาผมว่าผมสู้ไม่ได้แน่ๆเลยผมต้องเล่นแบบมุมเล่นขอบอะไรเงี้ยแบบให้ดอกเขาตกน้อยกว่าผม
Fairest lady, thine lips are like, um, whatever, I'll finish this later.
แบบ ให้เราได้ลำเยอะกว่าโอเคปะ โดนแล้ววะ เหี้ยแหละเฮ้ยเขาจะ flick มา ได้ไงผมว่าแล้ว flick ปาดอกจริงด้วยเมื่อกี้ผมลกได้เว้ยโอ้ผมก็รู้แล้วนะว่าเขาจะทำแต่แม่งหลบไม่ทันว่ะแม่งมือเขาไวจัดเลยเว้ยแตกต่างจากเกมแรกเลยนะครับพอน้องเขาเล่นเงียบๆนี่แบบ
Shinizu Bavahor.
เข้มจัด เสีย flick ทั้งคู่ไปแล้ว
One.
แต่ไม่เสียความก็โอเคแต่การเงินน่าจะโดนนำเยอะอยู่ โอ้ผมแหลกด้วยนี่หว่าเมื่อกี้ภาพวับ ว่าอะไรไม่แบบ
Any ladies here that need saving?
มือไม้ กระตุกกดอะไรไม่ค่อยออกแม่งแหลกนี่หว่าโถเอ้ยโดนดักแน่เลยโดนดักแน่เลยงูอยู่ในพุ่มว่าละ พอมาเล่น skin นี้แล้วผมปาดอกไม่โดนเลยแฮะ โอเคนชิ้นแรกว่ะเฮ้ยปกติเขาออกตัดเลือดชิ้นแรกไม่ใช่หรอวะ เปลี่ยนสาย เปลี่ยนสายลองเล่นสายผมเมื่อกี้ไงเฮ้ยโอ้ยแหลกอีกแล้วแหลกอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ผมว่าเราต้องรอแบบมีเจาะเกาะชิ้นหนึ่งแล้วค่อยสู้อะถ้าแบบอย่างนี้เขามาลำเราแพ้แน่เลย เขาคุมคีบเลยนะเนี่ยแบบต่อเว็บเข้ารวดเดียว นี่ต้องแบบแทงเราออกแทงเราออกฮะผมว่าไม่งั้นเสียเปรียบ
Ah, relationships are such a bother.
โอเคประมาณเนี้ยของเท่าถ้าเล่นตอนนี้ผมว่าสู้ได้ มั้งเจ็ดร้อยวะ
Hmm. Ah, watch me. Luck be with me.
อืมว่าแล้วสู้ได้ช็อตนี้
Step first, thrust later.
อาจจะได้ป้อมก่อนหรือเปล่าเฮ้ยแตกป่าวะเนี่ย
Luck be with me. Wow,
เออแล้วงั้นติดชิงคลิปมาฆ่าผมแน่เลยครับผมไม่รีบกลับ กลับก่อนดีกว่า นี่ก็ ยังโดนนำอยู่นะ ประมาณร้อยสองร้อยแล้วมั้ง ตัดเลือดชิ้นสองเลย ผมว่าผมจะเล่นเป็นโบเคนแล้วก็อมนี้เหมือนเดิมนะครับก็คือแบบเน้นแรงเลยไม่เอาตัดเลือดเอาตัดเลือดแบบชิ้นสี่นะครับ
Fairest lady, thy lips are like, um,
ไปชิ้น ห้า งูกินพุ่ม แน่ ว่า
whatever, I'll finish this later.
โดนดักพุ่มเฮ้ย โอเคดอกไปแล้ว พยายามแบบยืนแบบยื้อๆหลังคีบไว้ผมว่าเพราะแบบคนที่เล่นฟอร์เรนบ่อยจะเข้าใจเวลาแบบโดนยืนคีบอะไรเงี้ยตัวมันจะแบบ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
กระตุกกระตุก ยักยักยัก ยักอะ
Step first, thrust later.
โอเค ผมมี skill สองครั้งที่สองอยู่ พอดอกเบา สองหนึ่ง
Three!
เมื่อกี้เขาเล่นช็อตมั่นใจนะ แต่ว่าเขาพลาด
Ah, relationships are such a bother.
เฮ้ยไม่ได้ป้อมแล้ว ช็อตนี้ถ้าผมฆ่าได้ก็จบเลยแต่ว่าถ้าผมฆ่าไม่ได้ผมก็จะเสียป้อมเพราะผมเล่นดักไว้ดีกว่าเดี๋ยวเปิดด้วยลูกไฟแล้วก็เข้าไป
Any ladies here that need saving?
ลำผมว่าน่าจะชนะช็อตนี้ เฮ้ยไม่เอาเอาเนี้ยก่อนดีกว่า
Let the dance begin.
โอเคช็อตนี้แหละปล่อยลูกไฟมี skill สองด้วย เขาไม่มาวะ แล้วเขาก็กด recov ไปแล้วด้วยอย่างนี้เราต้องรอลูกไฟแล้วก็เล่นใหม่นะไม่เราไม่ได้ใช้สองของ sup ให้เป็นประโยชน์ต้องรอ รอลูกไฟถึงจะเล่นได้
It's good to spend some time with lower folks.
ต้องต้องกล้าเล่นเลยว่ะช็อตเนี้ยผมว่า เข้าไปเอาแม่งเลย
Wow.
เจ็ดวิ สี่วิ ไม่เคลียร์ wave นะเขาไปปาดอกมาละ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เราได้คุมโซนอยู่ โอ้ย เฮียแหลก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 เฉยเฮ้ยแต่ผมมี
Luck be with me.
skill สองครั้งที่สองอยู่ถ้าเขามาช็อตนี้ก็สะบัดขึ้นแล้วปาหนึ่งได้ โอเคเขายังไม่เล่นแต่เดี๋ยวเขาต้องเคลียร์อยู่แล้วแหละเขาต้องปาดอกอยู่แล้ว ในบ้าน
Fairest lady, thine lips are like, um,
เขาของแบบเท่าเราแล้วแต่ว่าไม่มีของ sup แต่ว่าเงินเรานำ นะแต่ผมว่าเราต้องมีตัดฮิวแล้วแหละอย่างเงี้ยถ้าแบบของแบบ
whatever, I'll finish this later.
เท่ากันนี้ผมน่าจะสู้ไม่ได้เพราะเขาลำเก่งกว่า
Step first, thrust later.
คือแบบถ้าเรายอมรับในเรื่องความ ผิดพลาดอะไรบางอย่างเราได้เราจะเราจะต้องใช้ตรงนั้นในการพลิกสู้เขาได้ไป
Ah, relationships, watch me.
ทุกคน
Dance begin. Luck be with me.
ผมกดของ sup ไม่ติดเลยเว้ยโอ้โหคือแบบลำไม่ได้ดิ้นนะไอ้เหี้ยของจริงลำไม่ได้ดิ้นมาอยู่จริงเว้ยทุกคนผมกดของ sup แบบยิกๆเลยกดไม่ติด ตัดเลือดเท่านั้นครับทุกคนต้องตัดเลือดเท่านั้นตอนนี้ถึงจะสู้ได้ไม่งั้นเสียเปรียบแน่นอนและตอนนี้เขาจะออกเขียวเราต้องรีบเอาก่อนเขาจะได้เขียวเพราะของเขานำเราแหละประเด็นคือผมต้องจิ้มคลิปตัวนี้เอาตัดเลือดว่ะโอเคตอนนี้แหละเล่นได้ละ
It's good to spend some time with lower folks.
ของซับก่อนของซับก่อนของซับก่อนเพื่อนของซับก่อนเฮ้ยเขาพลาดโอ้โหผมก็พลาดเฮียกดไม่ติด อะไรจีจีแล้วช็อตเนี่ย เรียบร้อย อันนี้เขาเรียกว่าช็อตจะตายนะเรียกว่าพอดีระยะดอกแบบเป๊ะๆโอเคถ้าเราจบแล้วก็ชูริเคนเลยครับช็อต โอเคจบแล้วอ่า โคตรตื่นเต้นแล้วก็ตึงจัดๆนะครับผม โคตรตื่นเต้นมือพี่แบบสั่นใจเต้นตึ๊บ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 เลยช็อตสุดท้ายเฮ้ยกูจะปาดอกโดนป่าวะเหี้ยช็อตสุดท้าย
ไม่ไหวจริงครับ
ช็อตโอกาสของกูมาถึงแล้วเนาะเขาอุตส่าห์โยนให้ แต่เราก็ดูโลกๆนะเราก็ดู ulti ไม่โดนพี่ก็โลก ulti ไม่โดนเหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างโลกอะ
อันตีฟูแล้วอันตีฟู
อ่าขู่ใช่ไหมแต่พี่ไม่ได้ขู่นะพี่พลาดจริงๆเลย แต่เรานี่แบบโอ้โหแบบถ้าลำวัดกันซึ่งๆหน้าพี่แม่งสู้ไม่ได้จริงว่ะแบบ พี่ต้องเล่นเหลี่ยมสู้ต้องดักพุ่มต้องหาของนู่นนั่นนี่มาสู้อะ
อืม
ตื่นเต้นจัดเลยเนาะขอบคุณมากที่มาเล่นด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะมีฝากช่องทางการติดตามสำหรับมหาเทพรำสังหารหรือว่า florentino อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับได้ข่าวว่าช่วงนี้แบบจะมาทำ YouTube ด้วยนี่จะทำจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
มีโอกาสทำอยู่ครับ
อ๋อครับผมก็ตอนนี้จะทำ TikTok ไปก่อนนะครับผมเชียร์ผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับน้องหมีภูที่มาหนึ่งหนึ่ง florentino ด้วยนะครับใครที่แบบอยากจะไปดู florentino ช่ำๆอันดับหนึ่งของประเทศก็สามารถไปติดตามน้องเขาได้ที่ TikTok มหาเทพรำสังหารเลยเนาะเขียนแบบนี้ search ไปเจอเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมใครที่แบบอยากดูฟอเรนเทพๆเฟี้ยวๆก็สามารถไปดูน้องเขาได้ใน TikTok เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอบคุณมากที่มาเล่นกิจกรรมกับพี่นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ